คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะ สวัสดี เพื่อนๆ FC ที่อยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในต่างประเทศทุกๆประเทศทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะเพื่อนๆมาดูหวยฮานอยนะคะ เลขเด่น3นอยต้องแยกให้ฮานอยละ8ชุดนะคะ มาดูผลของวันที่ 22 กันก่อนเนาะ รอบพิเศษนะคะ 757 เนาะแล้วก็ 70 นะคะ 57 เราเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ เนาะ 70 ไม่เข้านะคะ มาดูรอบปกติค่ะ 505 นะคะแล้วก็ 58 นะคะเพื่อนๆเสียดายนะคะ 0550 อยู่ตรงนี้เนาะไม่เข้านะคะ 58 ก็ไม่เข้านะคะ รอบ VIP 377 แล้วก็ 19 นะคะ ไม่เข้าเนาะทั้งบนทั้งล่างนะคะ เราเข้ารอบเดียวก็คือ 57 นะคะเพื่อนๆสำหรับรอบปกตินะคะ ท่านไหนที่เป็นสายรูดนะคะ ถึงจะเข้าเนาะตัวเจาะไม่มี 85 นะคะ ท่านไหนที่รูดเลข 8 เนาะถึงจะเข้านะคะ 58 นะคะ มาดูกันต่อของวันที่ 23 นะคะเพื่อนๆรอบพิเศษนะคะ เด่นเลข 1 เนาะ ตัวรองนะคะ เป็นเลข 5 นะคะ เลข 1 ก็จะมี 1001 11 นะคะ 1441 1881 นะคะ เลข 5 มีตัวเดิมนะคะ 5005 5115 นะคะ 55 แล้วก็ 59 นะคะ เด่นเลข 1 รูดเลข 1 นะคะเพื่อนๆเด่น 1 รูด 1 ค่ะ มาดูรอบปกตินะคะ รอบปกติ เด่นเลข 2 นะคะ รองเลข 9 เนาะ เลข 2 นะคะเพื่อนๆมี 20 21 นะคะ 24 27 นะคะ เลข 9 มี 90 เนาะ 91 นะคะ 93 94 นะคะ เด่นเลข 2 รูดเลข 2 นะคะ มาดูรอบ VIP ค่ะ ต้อมจะวางเลข 8 นะคะ เป็นเลขเด่น ตัวรองจะเป็นเลข 4 นะคะ เลข 4 เนาะ เลข 8 ก็จะมี 80 นะคะ 81 83 แล้วก็ 87 นะคะ เลข 4 นะคะ มี 40 41 นะคะ 45 แล้วก็ 47 นะคะ เด่นเลข 8 รูดเลข 8 นะคะสำหรับรอบ VIP เนาะเพื่อนๆคะ นอยละ 8 ชุดนะคะ ชอบก็ตามได้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ต้อมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย